สวัสดีค่ะ โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับการใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษเนาะค่ะ นับก็บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่ค่อยว่างค่ะ นับเฮ็ดงาน อันนี้คือสถานที่ทำงานนับเนาะค่ะเนาะ นับทำงานทำความสะอาดในโรงเรียนค่ะ พอดีมื้อนี้เลิกงานแล้ว อากาศดีค่ะ บ่ได้หนาว นับก็เลยสิเดินกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นับก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปเดินกลับบ้านไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆ ชมค่ะ โรงเรียนก็สิอยู่ประมาณเป็นเนินเขาเนาะค่ะเนาะ เป็นเนิน เป็นเกาะ เป็นเนินค่ะเนี่ย เพราะว่าข้างล่าง อันนี้จะเป็นเนินนะคะ ช่วงข้างล่าง ช่วงที่แบบว่าจะสุดๆ นั่นก็คือว่าจะเป็นเขาลงไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ไปทางใดก็ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้า ดอกไม้กำลังงาม นี่ค่ะ อันนี้ดอกอิหยังพวกเนี้ย เริ่มคล้ายๆ กับบานแล้วก็เริ่มสิหายไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นสนามกีฬาของโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ทางย่างกลับบ้าน เพราะว่านับพักอยู่ในโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นหอพักเด็กน้อย เป็นอิหยัง เป็นทางย่าง ทางเดินกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ นับก็เลยได้โอกาสก็เลยถ่ายคลิปเดินกลับบ้าน <laughs> การใช้ชีวิตอยู่ในอังกฤษกะบ่มีหยังดอกค่ะ ทำงานค่ะ บ่ทำงานกะอยู่บ่รอดนะคะเนาะ <laughs> คันสามีคนใดฐานะดีร่ำรวยกะ เพิ่นก็เป็นมาดามนอนอยู่บ้านซื่อๆ บ่เป็นหยัง นี่ค่ะ ดอกอันฟันสิงโตพี่น้อง ตอนนี้ไปทางใดก็สิเจอดอกไม้ อันนี้ดอกหญ้าเด้อค่ะเนี่ย อันนี้เพิ่นสิเอิ้นว่าเป็นดอกหญ้าค่ะ แต่ว่าก็งามเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยู่เต็มในบริเวณพื้นที่ของโรงเรียน เดี๋ยวนับสิพาไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ งาม กำลังบาน งามหลาย มักค่ะ มันเป็นคือจั่งเฮาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นี่แหม <laughs> แต่ก็สิเป็นเกาะๆ เป็นช่วงหม่องใดที่เป็นปูนก็สิบ่มีขึ้นเนาะค่ะเนี่ย ช่วงนี้ก็สิเป็นเนี่ยค่ะ ยาวไปตรงพุ้น เนี่ยค่ะ เป็นคือจั่งทุ่งทานตะวันบ้านเฮาเลยค่ะเนี่ย ตรงใดที่มีทางย่างทางหยังกะตายคือบ้านเฮานี่แหละค่ะเนี่ย นี่ค่ะ บรรยากาศงาม เดี๋ยวนับสิพาไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็น นี่หอพักนับอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนสิเข้าบ้าน เดี๋ยวนับสิพามาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่ง ตรงใดที่บ่มีปูนก็สิเป็นหญ้าขึ้น เป็นอิหยังขึ้นงามค่ะ การใช้ชีวิตกะถามว่าลำบากบ่ กะลำบากอยู่แหละค่ะ มาอยู่ต่างประเทศ <laughs> ค่าใช้จ่ายอิหยังก็สูงค่ะ แต่คันเฮารู้จักเก็บเงินอิหยังเฮาก็อยู่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าค่าเงินเพิ่นสูงเนาะ แต่คันคนที่ใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษเลย เพิ่นก็ลำบากอยู่ล่ะค่ะ คันคนใดบ่รวยคือบ้านเฮานี่แหละ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ก็ทำงานเฮ็ด ทำงานเงินเดือนชนเดือนคือกันกับบ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ งามเนาะค่ะเนาะ ยาวไปพุ้น นับย้าน นับเหยียบ นับเลย นี่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเบิ่งช่วงนี้ ช่วงนี้อยู่ถี่ๆ กันงามๆ นี่ค่ะ ดอกสีขาวปน ดอกสีขาวนี่นับบ่รู้ชื่อค่ะ รู้แต่ว่าเป็นดอกหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มึงตรงช่วงนั้น เนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ งามๆ พี่น้อง งามเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็นับสิเข้าบ้านแล้ว เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ พอดีข้างหน้ามีเด็กน้อย พอดีเดี๋ยวสิไปติดเด็กน้อย ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ